เอาเลยครับ เอาเลย <laughs>
มื้อนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ เอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อมื้อนี้มีลุงใหญ่เป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่นู่ แม่ใหญ่พรหมา เอ่อปู่สิงห์ย่าพ้องพ่อใหญ่ใหม่พ่อใหญ่คำพ้องเพื่อเพิ่นล่วงลับดับขันไป อ่ามื้อนี้เฮาเป็นลูกเป็นหลาน อ่าเฮามาพร้อมเพรียงเฮียงหน้าเพื่อสงกรานต์แบบไทยๆเฮามาสืบห้อยตาว่าห้อยปู รักษาขนบธรรมเนียมเอาไว้ฮักแพงกันไว้ครอบครัว
ถ่ายเยอะๆส่งด้วยนะ
เอ่อกันรับบดี อ่าสุผู้สุคนฮักแพงกันอ่า และสิ่งที่ผ่านมาว่าตามเด้อวจีกัมมัง
วอีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
ยกมือขึ้นเออ สัพพะพาปัง
สัพพะพาปัง
วินัสสตุ
นาสตุ
บาปตั้งแต่ปีกาย
บาปตะปีกาย
บาปปีนี้
ปีนี้
บาปเดือนนี้ ที่ลูกๆหลานๆได้พลั้งพลาด
โอ้โทรศัพท์ร้อน
ได้พลั้งเผลอ ได้ล่วงเกิน ด้วยวาจา ด้วยใจ ที่ได้ตั้งใจ และบ่ได้ตั้งใจ ขอให้ลุงใหญ่ ป้าใหญ่ ป้าละไม
บาละไม่
ลุงแนน
แม
ซึ่งเป็นตัวแทน
่
คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นเสาหลัก ให้น้องให้นุ่ง
โทรศัพท์ร้อนเกินอ่ะ
ให้ลูกให้หลาน มื้อนี้ ขอให้คุณลุงใหญ่ พร้อมป้าใหญ่ พร้อมป้ากลาง เอ่อขออวยพร ให้น้องนุ่งลูกหลาน มีสุข เพิ่มพูน มั่งมี ร่ำรวย รวยเงินรวยทอง รวยสุขภาพ
ด้วยสุขภาพ
อาอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้ง
อ้าวตลอดไป
ต่อไป
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปี
ขอให้ชุ่มฉ่ำ เหมือนสายน้ำ ที่จะล้นขอพร ให้คุณลุงใหญ่ ป้าใหญ่ในวันนี้ และขอพรนี้ จงกลับคืน สู่น้องๆลูกๆหลานๆทุกคน ให้มีสุข คือกัน เอาฮักแพ
<laughs>
ง
หักแพ
แบ่งปัน
ง
ช่วยเหลือ
<laughs>
พึ่งพา เออให้มีสุขมีสุขอ้าว
อ้าวชัยโย